อยากถามถึงการกระชับพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อวานนี้หน่อยอะค่ะ ของคุณไผ่ดาวดินแล้วก็ของคุณเอมี่เดอะบอทอมพูแล้วก็แกนนำ
ครับก็เป็นคำถามที่ สังคมคงจะต้องถามเรื่องเกี่ยวกับนิติรัฐ แล้วก็สิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในปี 2563 เดือนตุลาคม นิติรัฐก็หมายความว่าการใช้กฎหมายอย่างเป็นระบบแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอน ก่อนที่จะจับคุณก็ต้องมีการแจ้งสิทธิ์ แจ้งข้อกล่าวหา มีการขอหมายศาลตามพรบชุมนุม ซึ่งตรงนี้นักกฎหมายทั่วไปก็คงทราบดี แต่เมื่อวานไม่ได้เกิดขึ้น เมื่อวานตอนที่ผมไปถึงที่ตชด.ก็ประมาณ 4-5 ทุ่ม ทั้ง 21 คนไม่มีทนาย สิทธิในการเข้าถึงทนายก็คือสิทธิพลเมือง สิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ผมก็มีหน้าที่ที่จะเข้าไปเจรจาด้วยความหวังเดียวว่าต้องการที่จะเอาทนายเข้าไป ให้อยู่ในช่วงของการสอบสวน ระหว่างตำรวจกับทั้ง 21 คนให้ได้ ก็เป็นไปได้ด้วยดี ตอนแรกมีทนายอยู่ 2 คนต่อ 21 คนก็จะใช้เวลานานมากเกินไป ตอนสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็อนุญาตให้เข้าไปอีก 6 คนรวมกันเป็น 8 คนก็เสร็จตอนประมาณ 4 โมงตีสี่ครึ่งตีสี่ครึ่งตำรวจตอนนั้นก็คุยกันดีว่า จริงๆแล้วเนี่ยจะประกันในชั้นตำรวจก็ได้นะในชั้นสอบสวนก็ได้นะผมก็โทรปลุกสสอีก2คนมารวมกันเพื่อที่จะ3คนเนี่ยมีวงเงินพอที่จะประกันทั้ง21คนนี้ออกไปเลยพอไปถึงตอนนั้นเนี่ย19คนที่ไม่ใช่ไผ่ ไม่ได้โดนข้อหาหนักเนี่ยเขาก็บอกว่ามีอำนาจปล่อยกลับมากับผมได้เลยผมเอากลับบ้านได้หมดเลยทั้ง19คนแต่ไผ่ไม่ได้ต้องรอผู้กำกับ ซึ่งผู้กำกับตอนตีสี่ตีห้าก็คงอาจจะยังไม่ได้หลับอาจจะยังหลับอยู่ พอถึงเวลาตอนนั้นปุ๊บ19คนก็บอกว่าไม่ทิ้งพี่ไผ่ ผมก็ต้องมาร่วมงานที่คอกวัวตอน 7 โมงเช้าผมก็เลยต้องออกมาก่อนแต่ก็ได้คำ พูดคุยกันไว้แล้วว่าตอนนั้นเนี่ยจะปล่อยตัวในชั้นสอบสวนอยู่แล้วก็คิดว่าอย่างน้อยถ้ามาถึงชั้นศาลก็คงจะให้สสเราไปรออยู่ที่ศาลเยาวชน1ศาลแขวง1ศาลอาญา1แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเท่าที่รับทราบมาก็คือปล่อยแค่ศาลเยาวชนอันเดียวศาลอาญาที่ผมเพิ่งมาเมื่อกี้เราขอยื่นประกันแต่ตำรวจขอคัดค้านพรุ่งนี้สสก้าวไกลก็จะกลับเข้าไปใหม่แล้วขอยื่นประกันอีกที
ค่ะ วิธี
มองภาพการเคลื่อนไหวของที่ชุมนุมในวันนี้ถือว่านับว่าถือว่าประสบความสำเร็จหรือยัง
ครับผมว่าการที่ไม่มีความรุนแรงเคลื่อนมาถึงทำเนียบได้มีความรุนแรงครับแต่ว่าไม่ได้มากอย่างที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในการที่มีการชุมนุมของประชาชนที่แจ้งไว้ก่อนวันที่ 14 ตุลาคมแล้วก็มี จากหลายๆส่วนจากม็อบสีเหลืองมาอีกหลายๆส่วนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะปะทะก็ต้องขอชื่นชมทางตำรวจแล้วก็ทางผู้ร่วมชุมนุมที่ได้บริหาร สถานการณ์ให้ รุนแรงน้อยที่สุดแต่ถึงเวลาตอนนี้ก็ยังประมาทไม่ได้ก็ควรที่จะระมัดระวังไม่ให้เกิด มือที่3แล้วก็ขอวิงวอนให้คุณตำรวจยังตั้งใจทำงานต่อไป
ค่ะขอย้อนกลับไปถามวิธีการนำกระบวนการวิธีการนำตัวคุณไผ่อะค่ะลงมาจากการจับกุมมันดูวิธีแบบสังคมตั้งคำถามว่ามันรุนแรงมากเกินไป
ผมไม่ได้ยินเลยครับ
สังคมตั้งคำถามว่าวิธีการนำตัวคุณไผ่ลงมาค่ะมันดูรุนแรงมากเกินไป
ครับ ใช่ครับ รุนแรงเกินไปครับแล้วก็ไม่มีความชอบธรรมทางกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
ตอนพอเข้าไปถึงปุ๊บสิ่งแรกที่ทำก็คือขอพยาบาลให้กับทุกคนเพราะทั้ง21คนรวมถึงไผ่เนี่ย
ค่ะ
โอ้มันเหมือนกับโดนโยนบกอะครับ
ค่ะ
มันเหมือนโดนโยนบกข้อมือที่โดนรัดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ตามตัวที่มีการกระชากมีอะไรมีข้อศอกมีเข่ามีอะไรโดนกันทุกคนทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงมีน้องผู้หญิง2คนก็โดน
ค่ะ
แล้วก็มีคนเป็นไทรอยด์1คนคนเบาหวาน1คน คนหอบหืดอีก1คนผมก็ต้องเอายาประจำตัวมาให้ทุกคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนสุดท้ายก็เอาคุณพ่อคุณแม่เข้ามาได้คุณพ่อคุณแม่ของเอมี่เข้ามาได้ ก็จะช่วยแก้ปัญหาไปได้ระดับหนึ่งแต่ว่าตอนที่เขาต้องถอดเสื้อผ้าให้ตำรวจได้ดูเนี่ยก็มีรอยเยอะพอสมควร
เราจะต้องตั้งคำถามกับกระบวนการ การทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานแบบนี้ไหมคะ
ครับก็ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ว่าการที่เขาทำแบบนี้ก็คือจับโดยไม่มีหมายจับอะไรทั้งหลายต่างหรือว่าการจับตัวแล้วไม่ได้ไปอยู่ที่สน.แต่ไปอยู่ที่ตชด.อะไรทั้งหลายนี้มันผิดหลักขั้นตอนเนี่ยเรากับทนายสิทธิมนุษยชนที่เมื่อวานช่วยกันเนี่ยก็พยายามจะศึกษาอยู่ว่าจะดำเนินคดีหรือว่าอะไรยังไงต่อไปให้กับ บุคคลเหล่านี้ให้บุคคลเหล่านี้เขาดำเนินคดีอะไรเพราะเขาเป็นผู้เสียหายนะ
ค่ะ
ว่า